สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างตอนเช้านะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าตีห้าสามสิบกว่ากว่านะคะ คนก็กำลังทยอยมาเฮ็ดงานเนาะอยู่หมองปากิ่งแล้วทุกคนคะตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้ามื้อนี้ <coughs> โทษทีนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่เอ่อตีสี่ยี่สิบนะเพื่อที่เตรียมตัวเมื่อนี้รู้สึกว่าเจ้าของเตียงขนาดบ่อยากจะออกฮอดที่นอนนะทุกคนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มื้อเช้านี่ฝนเริ่มตกรินนะทุกคน เมื่อนี้อากาศแบบว่าเปรนแปรสักหน่อยเนาะเขาบอกว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาวว่าซั่นบัดมันก็บ่หนาวดอก เห็นสถานการณ์แล้วก็บ่ได้หนาวอิหยังทั้งสิ้น แต่ว่าก็โอเคนะคะชิวๆในการเฮ็ดการเฮ็ดงานมื้อนี้ <laughs> โอเคโอเคเอ่อน้องก็เอิ้นใส่แล้วนะคะปะปะปะพี่ว่าซั่นด้วยความที่เราต้องตื่นมาเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อมันก็เกิดอาการเหนื่อยล้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็อดทนเนาะค่ะอยู่เมืองนอกเราบ่แม่นว่าอ่าอยู่อยู่ดีสำบายแบบคือจั่งอ่าผู้อื่นเขาเจ้าคิดนะคะอย่าคิดว่าเราอยู่เมืองนอกแล้วสำบายเบิดทุกอย่าง แต่สำบายเป็นบางอย่างนะบ่แม่นว่าบ่บ่สบายเอาซะเลย เรื่องการอยู่การกินของเราก็ต้องได้หานี่แหละทุกคน นี่แหละคือมันยากหลายนะคะ ถ้าบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนี่โอ๊ยอาหารไทยแตะบ่ได้เลยเดะแพงก็แพงเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมุ้ยก็เลยอยากจะมาเล่ามาบอกมาเว้าทุกมื้อทุกมื้อให้ทุกคนมีกำลังแรงใจเนาะค่ะในการต่อสู้อันแต่ละมื้อละเว็นถ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะก็ต้องตั้งใจล่ะค่ะ เพราะว่าเราบ่สามารถบอกหยังได้ถ้าเราบ่เฮ็ดเองนะคะผู้อื่นเขาก็ช่วยเราบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะ อืมโอ้ยเว้ามาเริ่มแล้ว <laughs> คนเริ่มมาแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมุ้ยก็ต้องขอตัวละมาทักทายสักหน่อยนะคะ เพื่อหยังเพื่อเอากำลังแรงใจเนาะค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องได้ยามตอนเช้า คุณชายตื่นมาบ่ทันเพื่อที่จะมาให้เราเราก็ต้องขอทางนี้เอานะ ทุกคน เอาหลานก็มาแล้วนะคะ แต่ละคนเริ่มทยอยกันมาแล้ว แสงไฟนี่บ่แม่นแสงไฟอย่างอื่นเดะแสงไฟตารถ เพราะว่าเบิ่งข้างนอกนะตีห้าเดี๋ยวนี้กำลังแจ้งแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศทางนี้ถ้าเข้าฤดูร้อนค่ำมาปุ๊บหกโมงแลงบ่ทันได้ค่ำนะคะ ฟ้ามืดสนิทก็คือสองทุ่มแล้วตอนเช้าตรู่จั่งซี้นะคะตีสี่ครึ่งนี่เริ่มเริ่มฟ้าแจ้งแล้วทุกคนนี่แหละมันเป็นจั่งซี้จักหน่อยแฮ่งสิแจ้งคักกว่านี้อีกตั้งแต่ตีสามกว่าๆมันก็เริ่มสลัวๆแล้วทุกคนค่ะเนาะมาว่ามาเว้ามาปากกันแต่ตอนเช้านี่ล่ะก็คือ <laughs> อยากให้เป็นกำลังใจให้กันและกัน อ่ะ เดี๋ยวมวยไป เอ่อ เข้างานก่อนละทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันช่วงบ่ายๆเด้อจ้านะคะ เดี๋ยวก็ได้คุยกันอีกช่วงกินข้าวเนาะค่ะ อ่า ช่วงนี้เราก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็เบิ่งว่าสถานการณ์มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะ เฮ็ดการเฮ็ดงาน อืม จั่งใดก็ให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันกับหมวยมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในการ เอ่อ ใช้ชีวิตระหว่างวันแล้วก็เฮ็ดงานราบรื่นไปทุกๆเรื่องเด้อจ้ะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่อง เอ่อ การเงินแล้วก็ การครองครองชีพในต่างแดนคือกันเด้อจ้ะ ไว้พ้อกันละค่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เวลาสิเบิดอีกแล้ว <laughs>